การรถไฟแห่งประเทศไทยครับกางแผนรับมอบหัวรถจักรอุลตร้าแมน ปลายปีนี้จำนวน สิบห้า คัน และ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก สิบห้า คัน และ ล็อตแรกนะฮะ ยี่สิบ คัน ก็พร้อมที่จะวิ่งให้บริการเดือนตุลาคมนี้ เพื่อเพิ่มศักยภาพการขนส่ง มาตามข่าวนี้กันเลยนะครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานข่าวให้พวกเรารับทราบกัน ข่าวนี้ Manager ออนไลน์ได้โพสต์เอาไว้นะครับว่า นายนิรุฒ มณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการทดสอบรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่เจ้าอุลตร้าแมนนะครับ ที่มีน้ำหนักกดเพลาถึง สิบหก ตันต่อเพลา พร้อมอะไหล่ ระยะที่หนึ่งจำนวน ยี่สิบ คันที่การรถไฟได้รับมอบจากจีนเมื่อ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาว่า ในขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการตรวจรับนำเสนอข้อมูลให้ตนเพื่อขออนุมัติใช้งาน ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการทั้งการขนส่งสินค้าและก็การเดินรถขบวนรถเชิงพาณิชย์ทั่วประเทศได้ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยที่ผ่านมาฝ่ายช่างกลก็ได้จัดทำคู่มือการขับเคลื่อนรถจักร พร้อมทั้งฝึกอบรมพนักงานขับรถไปแล้ว กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหัวรถจักรอีก สามสิบ คันที่เหลือได้รับการประสานจากจีนแล้วนะครับว่าพร้อมจะส่งมอบ สองล็อตนะครับ โดยแบ่งเป็น ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบห้า คัน แล้วก็ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก สิบห้า คัน ซึ่งตามสัญญาบอกว่าจะต้องจัดส่งให้ครบภายใน เก้าร้อยสิบห้า วัน นับ จากวันที่ลงนามในสัญญา หรือว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหลังจากรับมอบแล้วการรถไฟก็จะ ดำเนินการทดสอบสมรรถนะแล้วก็ตรวจรับเช่นเดียวกับชุดแรกที่รับมา ยี่สิบ คันนะครับ ก็จะดำเนินการแบบนั้นต่อไป หัวรถจักรอุลตร้าแมนนั้นมีความสูงที่ สี่ เมตรนะฮะ ใหญ่กว่าหัวรถจักรของการรถไฟในปัจจุบันที่มีความสูงอยู่ประมาณ สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้า เมตร ดังนั้นในระหว่างนี้ครับก็จะมีการทดสอบการวิ่งตรวจเปิดเส้นทางทั่วประเทศว่า หัวรถจักรอุลตร้าแมนก็จะสามารถวิ่งผ่านได้ทุกเส้นทางอย่างปลอดภัยหรือไม่ เนื่องจากบางเส้นทางก็มีข้อจำกัด เช่นแคบหรือต้องวิ่งผ่านช่องเขา อย่างเช่นสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ช่วงผาเสด็จก็จะมีชะง่อนหินยื่นออกมา เบื้องต้นก็บอกว่าสามารถวิ่งเส้นทางกรุงเทพหนองคาย เนื่องจากไม่ผ่านช่วงผาเสด็จ ส่วนสายใต้ก็บอกว่าต้องทดสอบข้อจำกัดบริเวณอุโมงค์ช่องเขาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเบื้องต้น สามารถวิ่งไปทางเส้นทางกรุงเทพตรังได้นะครับ ส่วนสายเหนือก็วิ่งได้ตลอดเส้นทาง เพราะไม่พบข้อจำกัดใดๆ รวมถึงการวิ่งเข้าสถานีกลางบางซื่อก็สามารถดำเนินการได้ เพราะว่าเครื่องยนต์ของรถจักรนั้นผลิตจากประเทศเยอรมนี ซึ่งก็มีค่ามาตรฐานในการปล่อยควันไอเสียต่ำ ตามมาตรฐานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันนะครับการรถไฟก็บอกว่ามีหัวรถจักรอยู่ สองร้อยสิบสอง คัน มีส่วนหนึ่งหมุนเวียนเข้าซ่อมบำรุงตามวงรอบ แล้วก็บูรณะจากการเกิดอุบัติเหตุ ทำให้จะมีหัวรถจักรที่พร้อมใช้งานได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากหัวรถจักรอุลตร้าแมนส่งมอบครบ ห้าสิบ คัน ก็จะมีหัวรถจักร ทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสอง คัน ส่วนรถโดยสารมีประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คัน รถดีเซลรางก็มีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าคัน ซึ่งใช้งานได้ราวๆ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าจะสามารถนำออกมาวิ่งให้บริการได้ครบทั้ง ห้าสิบ คันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้าและก็ผู้โดยสาร ให้มีความรวดเร็วปลอดภัย และว่าสร้างโอกาสในการหารายได้ของการรถไฟมากขึ้นนะครับ หลังจากการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนะฮะ ผ่านพ้นช่วงโควิดไประยะหนึ่งแล้ว จำนวนผู้โดยสารนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยกลับมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้โดยสารที่เคยมี ก่อนจะเกิดโรคระบาดร้ายแรง ล่าสุดนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบริการเชิงพาณิชย์มีผู้โดยสารเฉลี่ย สองหมื่นสองพัน คนต่อวัน ก็มีรายได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาทต่อวัน เทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้โดยสารเฉลี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน คนต่อวัน มีรายได้ประมาณ สิบ ล้านบาทต่อวันในช่วงนั้นนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาหน่อยนึง จะฟื้นมากฟื้นน้อยก็อีกเรื่องนึงฮะ แต่ว่า รถเสีย หัวตายนี่ เจอบ่อยนะครับ วันก่อนรถขบวน แปดหก อีกแล้ว รอบแรก แปดหก เสีย เก้า ชั่วโมง วันก่อนนี่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ เจ็ด ชั่วโมง สี่ร้อยยี่สิบสอง นาที เข้ามาที่บางซื่อราวๆบ่ายสาม เสียเวลามาก อันนั้นเห็นว่าเปลี่ยนหัวรถจักรไปคันสองคันเลยทีเดียว ส่วนการบริการเชิงสังคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นล่าสุดก็มีผู้โดยสารเฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน คนต่อวัน เทียบกับก่อนเกิดโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้โดยสารเฉลี่ย หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คนต่อวันเลยทีเดียว ขณะที่ปัจจุบันครับการรถไฟก็ยังกลับมาเปิดเดินรถไม่ครบทุกขบวนนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด โดยขบวนเชิงพาณิชย์เดินรถ แปดสิบสี่ ขบวนต่อวันประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังงดเดินรถอยู่ สิบแปด ขบวน ในส่วนของรถเชิงสังคมก็เดินรถจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ขบวนต่อวัน ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยยังงดอยู่ แปด ขบวน สำหรับการบริหารการจัดการเดินรถนั้นก็จะเป็นไปตามความต้องการของผู้โดยสาร ซึ่งปัจจุบันถือว่ายังไม่กลับสู่ภาวะปกติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวยุโรปก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ แต่ว่ายังขาดนักท่องเที่ยวจีนและอินเดียตลาดใหญ่ที่ยังไม่กลับมา ก็ประกอบกับต้นทุนนะครับ เช่นราคาน้ำมันโลกนั้นสูงขึ้น ดังนั้นในช่วงนี้จึงมีการจัดขบวนรถให้มีบริการรองรับผู้โดยสารได้หลายกลุ่มในบางขบวนเดียวกัน เช่นรถด่วนพิเศษรถเร็วก็จะพ่วงรถชั้นดีแล้วก็ รถชั้นสามเพิ่มไปด้วย ก็ถือว่าถ้าตามข่าวนะครับ ตามข่าวเลยก็ตุลาคมนี้เราจะได้เห็นหัวรถจักรอุลตร้าแมนหรือว่า คิว เอส วาย ออกมาให้บริการ ขบวนรถโดยสารเราแล้วนะครับ เรื่องหัวตายนี่อาจจะไม่เห็นละ น้อยลงนะครับ น้อยลงไม่ใช่ไม่เห็น <laughs> ก็ อีก สามสิบ คันที่กำลังจะเข้ามานะครับ ปลายปีนี้ สิบห้า คัน แล้วก็ก่อนกุมภาพันธ์ปีหน้าอีก สิบห้า คัน รวมแล้วก็ สามสิบ คัน แล้วก็จะมีการทดสอบเหมือนเดิม กับ ยี่สิบ คันที่รับมา มีการฝึกอบรมเหมือนเดิม เหมือนกับ ยี่สิบ คันที่รับมานะครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ารถมันจะเพิ่มขึ้น อีก ห้าสิบ คัน เมื่อครบ ห้าสิบ คันก็คิดว่าน่าจะช่วย ลดภาระพวกหัวตายได้นะครับ แล้วก็ภาวะความตึงของขบวนรถ หัวหัวรถจักรนะฮะ ที่เอาไปใช้เต็มอัตราเนี่ย จนแทบไม่มีสำรองนะครับ หลายขบวนที่ล่าช้าเพราะหัวมัน เสียกลางทางนี่ วัน สามสิบ สิงหานี่ผมจำได้ว่า หัวรถจักร จี อี เอ นะฮะ ลากขบวน เอ่อ แก่งคอยกรุงเทพนะครับ เสีย เสียช่วงเช้าเลย น่าจะหกโมงเช้ามั้ง หกโมงเช้าหรือตีห้านี่แหละ มาไม่ได้นะครับ ก็ถ่าย ขนถ่ายผู้โดยสารไปขึ้นรถลพบุรีเข้ามาแทน ก็ถือว่าหัวรถจักรมันเสียนะฮะเสียบ่อยเพราะว่าใช้ จนครบหมุนเวียนกันไม่ทันแล้วนะฮะไม่มีสแปร์ คือมีร้อยขบวนก็เต็มร้อยพอดีมีหัวใดเสียก็นั่นแหละหมุนเวียนกันเลย ลากพ่วงกันอย่างที่รฟท.บอกนะครับช่วงท้ายก็คือ เอารถหลายขบวน หลายกลุ่มก็เอามาอยู่ใน พ่วงในชุดเดียวกันเลย อย่างขบวน ที่ผมเห็นนะครับก็คือขบวนสามสิบเจ็ดกับสี่สิบห้าก็จะไปด้วยกันเลยพร้อมกันและขากลับก็กลับด้วยกันครับขบวนสามสิบแปดกับ สี่สิบหกกลับมาพร้อมกัน วันนี้ ก็มารายงานข่าวให้พวกเราฟังนะครับหวังว่า ต้นเดือนหน้าตุลาคมนะครับไม่ใช่ต้นเดือนเอาตุลาคมแล้วกัน เราคงจะได้เห็นรถจากอุลตร้าแมนออกมาทำขบวนรถทางไกลรถเชิงพาณิชย์กันได้แล้ว เพราะว่าทดสอบกันมานานแล้วหลายคนก็บ่นแล้วครับว่าทดสอบอะไรกันนักหนา ก็หวังว่าจะไม่มีการเลื่อนอีกแล้วนะครับ คงไม่มีการเลื่อนอีกแล้ว น่าจะ ให้บริการได้แล้วก็ถูกใจท่านผู้ใช้บริการทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคนเดินทางถึงที่หมายตรงเวลานะฮะไม่มีรถเสียไม่มี เสียเวลามากมายตรงเวลานี่ถือว่าที่สุดแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ แลกเปลี่ยนเสนอความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ